สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งนะครับ มาดูกันว่าพัสดุข้างในจะเป็นอะไร และมีการแตกหักมาจริงหรือไม่นะครับ ไปดูกันเลยครับ นี้ส่งมาจากทางบ้านนะครับ เป็นพระเครื่องจตุคามรามเทพ เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันครับผม เบื้องต้นแกะออกมาอยู่ในซีล นี่แพ็คมาอย่างดีนะครับ อันนี้กล่องไม่ใช่ของรุ่นของเขานะครับ มาดูกันว่าเก๊หรือแท้ ครับผม ดูผลเบื้องต้นก็คือแท้นะครับ กล่องไม่ใช่ของเขาแต่ว่าองค์พระครับองค์พระเห็นไหมครับมีแสงส่องทะลุผ่านแตกนะครับ มีแสงผ่านทะลุผ่านเป็นพระแตก จริงๆแล้วพระองค์นี้ไม่ได้แตกมาจากการขนส่งครับ เป็นการแตกมาจากกรุหรือว่าแตกมาจากตอนพิมพ์ปั๊มพิมพ์นะครับ เรียกว่ารุ่นโคตรเศรษฐี เจดีย์ข้างหลังนี้จะลั่นนะครับ แต่องค์นี้ลั่นทะลุมาถึงข้างหน้า เป็นโคตรเศรษฐีรุ่นเจดีย์ลั่นครับ โคตรของแท้ครับผม